สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้แอดมินมีข่าวสารตัวเลขมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะสถิติผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลัง10ปีงวดวันที่1ตุลาคมเหลือเพียงอีก5วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ตุลาคมกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยหลายท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นสถิติผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลัง10ปีในงวดวันที่1ตุลาคมค่ะโดยมีสถิติดังนี้นะคะงวดวันที่1ตุลาคม 2558 รางวัลที่1 594825 เลขหน้า3ตัว 175918 เลขท้าย3ตัว 440799 เลขท้าย2ตัว07งวดวันที่1ตุลาคม 2559 รางวัลที่1 887102 เลขหน้า3ตัว 194280 เลขท้าย3ตัว 017458 เลขท้าย2ตัว33งวดวันที่1ตุลาคม 2560 รางวัลที่1 880714 เลขหน้า3ตัว 611726 เลขท้าย3ตัว 462952 เลขท้าย2ตัว52งวดวันที่1ตุลาคม 2561 รางวัลที่1 452643 เลขหน้า3ตัว 594726 เลขท้าย3ตัว 561810 เลขท้าย2ตัว99งวดวันที่1ตุลาคม 2562 รางวัลที่1 691197 เลขหน้า3ตัว 392920 เลขท้าย3ตัว 606797 เลขท้าย2ตัว59งวดวันที่1ตุลาคม 2563 รางวัลที่1 837893 เลขหน้า3ตัว 594757 เลขท้าย3ตัว 110595 เลขท้าย2ตัว59งวดวันที่1ตุลาคม 2564 รางวัลที่1 578171 เลขหน้า3ตัว 285361 เลขท้าย3ตัว 379449 เลขท้าย2ตัว83งวดวันที่1ตุลาคม 2565 รางวัลที่1 484669 เลขหน้า3ตัว 206996 เลขท้าย3ตัว 194278 เลขท้าย2ตัว50งวดวันที่1ตุลาคม 2566 รางวัลที่1 727202 เลขหน้า3ตัว 324355 เลขท้าย3ตัว 426615 เลขท้าย 2 ตัว 66 งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 รางวัลที่ 1 718665 เลขหน้า 3 ตัว 053812 เลขท้าย 3 ตัว 079566 เลขท้าย 2 ตัว 59 เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแนวทางสถิติหวยออกย้อนหลังงวดวันที่ 1 ตุลาคม 10 ปี ทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นแนวทางให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ